สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวน้ำนันจะมาสาธิตวิธีการทาเล็บอย่างที่หลายๆคน request มานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูผลิตภัณฑ์ก่อนว่ามีอะไรบ้างหนึ่งก็คือ base น้ำมันจะใช้ Nail Envy เนี่ยเป็น base ของ OPI แล้วก็สีทาเล็บของ OPI เหมือนกัน อันนี้เป็นสี Big Apple Red นะคะ แล้วก็ตัว Top Coat เนี่ยจะใช้เป็นของ Ipsy Good to Go แห้งเร็วเงาวาว อยู่นานทน ค่ะ มือนางแบบของเรานะคะ เป็นมือของพี่รำเพยของเราเอง ก็เริ่มต้นเนี่ยจะทา เบสก่อน เดี๋ยวมันจะทาเบสก่อน ก็คือวิธีการทาเนี่ยไล่จากแล้วแต่ความถนัดนะคะ แล้วมันจะถนัดจากขวาไปซ้าย ก็จะเริ่มต้นที่นิ้วก้อยก่อน
ปล่อยปล่อย
เราจะมีผู้ร่วมแจมมาด้วยเป็นน้องหมา เบสโค้ดนะคะ วิธีทาก็ทาให้ครบทุกนิ้วก่อนเลยอะค่ะ แล้วค่อยวนกลับมานิ้วที่เริ่มทานิ้วแรกเนี่ย มันก็จะแห้งพอดี สามารถลงชั้นต่อไปได้
เอาเข้ามาไหม
ไม่เป็นไรพี่ ให้มันร้องไป
เล็บจะเย็นเล็กน้อย
ที่เห็นสีแดงๆเลอะๆนี่ไม่ใช่ล้างไม่สะอาดนะคะ คือคุณนายเนี่ยทำแป้งโดให้ลูกเล่นค่ะ เป็นสีผสมอาหารล้างไม่ออกนะคะ ก็ให้มันละลายหายไปตามธรรมชาตินะคะ อันนี้คือเราลงเบสโค้ดแล้ว1ชั้น มันก็จะ อันนี้มันเป็น Nail Envy Matte นะคะ Nail Envy Matte เห็นไหม Matte M A T T E แปลว่าด้าน ถ้าเรียกว่าหน้าแมทก็คือหน้าด้านนั่นเอง ก็อันนี้เป็นสีค่ะ เราจะเริ่มลงสี วิธีการลงเนี่ยก็อย่างเงี้ยค่ะ เราจะปาดอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราจะเอาข้างนี้ เราก็จะปาดอีกข้างหนึ่ง ปาดข้างนี้แล้วเหลือข้างนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเวลาเริ่มทาจะเริ่มทาที่ปลายก่อน แล้วค่อยขึ้นไปด้วยความระมัดระวัง เลอะใช่ไหมคะ เลอะเราก็รีบเก็บก่อนเลย ก่อนที่มันจะติดไปมากกว่านี้ นี่คือลงรอบแรก เหมือนกัน ลงที่ปลายก่อน
สีแดงมากเลยอ่ะ
รีบเก็บก่อนเลยเนี่ย มันคือทาเล็บเลอะเนี่ยเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่าเลอะแล้วก็ควรจะต้องเช็ดนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่งั้นมันก็จะดูเหมือนกับ เราทาเล็บไม่เสร็จอะ ถ้านิ้วใหญ่เราก็ควรจะต้องมีการจุ่มสีสองรอบ แกจะมาเห่าอะไรตอนนี้นางคุกกี้
ปล่อยมันเข้ามาเลยก็ได้
กี้ ไม่เป็นไร
เพราะถ้าปล่อยมันเข้ามามันก็จะเลิกเห่า
แล้วเราก็ต้องมาเริ่มทำกันใหม่ใช่ไหม
ถูก
เอาไหม
เอาใหม่ไหม
ก็ต้องล้างเล็บอีกสิเจ๊
เอาเหมือนกันก็อย่าเลย โอ้ยทาได้เลอะมากคุณน้อง
มองไม่เห็นฮะ
โอ้ความผิดของคน
มองไม่เห็นฮะ นิ้วโป้งนะคะ
นิ้วโป้ง นิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ใน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า เราร้องต่อไงอะเจ๊
สุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไป
ไปก่อนนะ
ก่อนละ สวัสดี
สวัสดี รอบแรกเสร็จแล้ว
ทา
พอเราทารอบที่1ครบ จริงๆเนี่ยถ้าทาไปถึง10นิ้วเนี่ย
มันจะแห้งทันพอดี
มันก็จะแห้งทันพอดี แต่ตอนนี้ก็ถือว่าสามารถแสนสามารถเราก็จะเริ่มที่นิ้วก้อยได้ใหม่ คือหลายคนจะมีปัญหาว่าทาเล็บไม่เรียบ ไม่เรียบเพราะอะไร ไม่เรียบเพราะว่าคุณใจร้อน เปื้อนไหม ไม่เปื้อน
แล้วนี่จะทาให้มือเดียวจริงๆหรอ
10 นิ้วก็ได้ รอสักครู่สิ
ไม่ครบ ตรงนี้หน่อยนึง
มองไม่เห็นฮะ ขออภัยฮะ มือคุณนายเนี่ยมันบิดไปทางนู้นนะฮะ
อ่ะ
โอ้โห เป็นอย่างนี้ซะตั้งแต่แรกก็เสร็จละ
มืออวบมาก
มันเป็นการแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ
เงินเหลือ
ถูก ความข้นเหนียวของสีทาเล็บเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็จะมีความข้นที่แตกต่างกัน ก็เลือกใช้กันได้ตามสบาย บางทีเราก็ต้องลองเล่นดูก่อนสักรอบนึงว่าแบบความข้นเหนียวมันเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ ค่อยลองทาดูนะคะ เนี่ย อย่างอันนี้เราก็เสร็จแล้ว สีแดงแชรด
ตาดา
เมื่อทาสีเสร็จเนี่ย ก่อนจะทา top coat ก็ควรจะทิ้งไว้สัก3นาที
มีเลอะตรงนี้นิดนึง ก็ปาดออก
เก็บ
ปาดไม่ออกเดี๋ยวเราก็เอาน้ำยาล้างเล็บเช็ดออกได้ นิดหน่อย
ถูกต้อง
ไม่ลำบาก
แล้วก็นี่ค่ะ top coat ที่เราแนะนำคือ Ipsy Good to Go แห้งเร็วมาก และเงามาก
เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวก็ได้ ไม่ออกแล้วนิดนึง
ไม่ออกแล้วนะคะ ถึงได้บอกว่าให้รีบเก็บ เพราะถ้าไม่รีบเก็บก็จะนะ ยาว วิธีทา top จริงๆก็เหมือนกับทาสีอะไม่ต่างกัน เห่าเข้าไปลูก เห่าเข้าไป อย่าหยุด มันคือได้เวลาเข้าบ้านใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ได้เวลานอนของมัน มันก็ง่วงนอนเป็นธรรมดา มันเป็นหมา มันจะรู้เวลาซะที่ไหน
โอเค จริงๆก่อนออกสื่อควรตัดเสียงออกแล้วพากใหม่ไหม
ถูก ทำได้ไหม
ไม่เอาอะช่างมันเถอะ ลงให้อย่างเงี้ยละ
ธรรมชาติ
ก็ตัดเสียงออกแต่ว่า
ธรรมชาติลงโทษ
บรรยาย in subtitle อะ
Voice over
โอเค เสร็จเรียบร้อย finish
ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ล็อกไปที่มันเลอะเลย
ก็เดี๋ยวไปลบเอา
โหใจร้าย
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเห็นเลยว่ามันเลอะ
จริงหรอ คือคุณป้าเนี่ยเป็นคนประเภท เป็นคุณนายระเบียบรัฐ ทาดา นี่ก็เป็น
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ง่ายมากๆ ไปลองทำดูนะคะ วันนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีค่ะ